ใส่เนาะเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็จะมีครบกับรายการ
เห็ดปวก
รายการเห็ดปวกที่พาไปเบิ่งเห็ดปวกเย้
เชิญเลยค่ะมาเบิ่งเห็ดปวกค่ะท่านวะ
อย่า
โอ้ยกูจะเป็นเว้าสวนมันเนาะ
พี่พี่เอา
คนเว้ามันต้องมีคนเดียว
ไป
นี่
ยายก็
นะ
จ้าคือคนเก็บเห็ดปวก
อยากเว่าน้ำเนาะ ยายอยากเว่าน้ำ
ไปดูใกล้ๆกันเลย
ให้เว่าน้ำแหน่
นี่นะจ๊ะ
เห็นว่าก็ได้
นี่จ้า
เขาถ่ายคลิปอยู่
ก็หันละ
นี่
เสียงมันไม่เจ็บ
เออกระดอกกระเดียแต่
เดี๋ยวไปเดินตามนู้นกันอีกทีว่ามีอะไรบ้างแจ๊แจ๊
ไปกันเลย
พูดดีๆก็
เบิ่งเด้อค่ะซั่นว่าล่ะ
โอ้น้ำอัญชัน
โอ้เลยบ่หอมเนาะ
เราเห็นน้ำอัญชันด้วย
เสียงบ่หอมมันน่ะ
อืม
เอาเก็บดอกนี้ให้เพิ่น
น้ำอัญชันใครเนี่ยขอกินหน่อยนะ
หอมหอมมาจับดอกนี้ยกขึ้นดู
จ้าจ้าจ้าค่ะค่ะค่ะจ้าจ้าจ้าค่ะค่ะค่ะนี่นะจ๊ะที่ว่า
นะ นี่คือเห็ดปวกค่ะ
นี่นะคะทุกคนเห็ดปวกค่ะ
ดอกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ขายาวๆดอก
มันเป็นแบบนี้นะคะ หางยาวๆค่ะ นี่นี่นี่
ขาขาไม่ใช่
ขาบ่เป็นหาง หางจังไดบ่เป็นตัวบ่เป็นตัว
เจ๊ไปส่องเลยนะ
ยายก็สิได้แตะดมนี่ล่ะยายน่ะ
โอ้กินบ่ได้เนาะบ่ได้อะ
อืมกินบ่ได้ตัว บ่ได้กินดม
นี่
เนี่ย
กินก็
นะ
หลายหลายครับ
ยังดีพะยังว่าเด้
เห็ดปวก ตอนนี้คือวิธีการล้างครับ วิธีการล้างครับผม
วิธีการล้างก็จะอยู่ตรงนั้นนะจ๊ะ
โอ้โหเป็นแต่ว่า
เดี๋ยวไปล้างนะ
ตอนบ่ค่ะซั่นล่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งว่า
เอิ้นตาเฒ่ามาเบิ่งดูบ่ตาเฒ่าเบิ่ง.
ไปได้ข่าวอ่ะ